อ่าอันนี้ก็สิขอถาม
ว่าหยอกหั้นนะแล้วคือแบบว่าบางคนก็เออโทรมาแบบว่าฮักสะพรเด้อแล้วก็ขอบัญชีแหน่แล้วก็มิดเลยมาส่งบัญชี
โอ้ กะสบายดีและกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาพบมาพ้อกันทางหน้าสะพรพี่น้องกะเป็นจังใดกะเพื่อบ่ซักช้าเสียเวลาก็สิได้พาเข้าไปโอ้ไปลมทางเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยเนาะสบายดีครับ
สบายดีเด้อลูก
สบายดี
มื้อนี้บ่มีขนม <laughs>
เรื่องจะถามหา
พ่อโทรมาอยู่บ่
โต
ฮะ
ไปโต
พ่อใหม่อะได้ <laughs> พ่อที่มาเอามาบอกอันเบอร์อันแม่ตัวให้พ่อใหม่เด้อโอเคพี่น้องเนาะก็สิได้ไปหาทางแม่เพิ่นแม่น้องกล้วยนั่นแหละแม่น้องก๊อฟทางเพิ่นก็คือว่าสิลงลกกาพี่น้องเลยเนาะ
กำลังสิลงโลกาแล้วบัดนี้สบายดี
คือเห็นถือกุบ โดยสบายดี โอ้เอามุมหม่องนี้บ่มื้อนั้นหม่องนี้ก็โอ้ยมุมขาวแฮงมื้อนั้นฮะ
ขาวแฮงขาวเกินจริงบ่
แม่นบ่ตัวจริงก็ขาวอยู่มันหลดแฮงมาใส่นั่นหลด
มันแฮงขาวคักติ
แม่นเหลื่อมเนาะ
แดดได้แดดทองเนาะแดด
แต่มื้อนี้สิพอดีอยู่เบิ่ง
อากาศตอนนี้ก็มันคืออยากโคมๆแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่นมื้อนั้นแดดส่องแบบฟ้าบืบบับบืบบับเบิ่งแทบบ่เห็นเลยเพิ่นก็จนมิ่นมาบอกพุ่นนะ <laughs> แม่ใส่ใส่อันแอปตัดขาวเกินนั่นแหละเพราะก็บ่ได้ใส่เนาะเพราะว่ามันเป็น
โดย เป็นหยังน้อติ บางทีมันแสงมันรับแสงเนาะมันรับแสงเด้
แม่นรับแสง มื้อนี้คือสิถึกมุมอยู่อ่าเป็นแนวใดก็อันทางโทรศัพท์ใหม่มีเพื่อนหลายแล้วบ่
โดยก็มี <coughs> ก็มีทักเข้ามาหลายอยู่หั้นตัวรับแหน่บ่รับแหน่คือเว้าหั้นแหละ
ก็บ่ได้คอยเบิ่งติ
แม่นบ่ได้ค่อยเบิ่งเพราะว่าอันส่วนมากก็อันว่า เอฟ ซี เพิ่นก็สิทักมาเครื่องเก่าเราหั้นเด้
แม่น
เพิ่นรู้จักหลายแล้วเราก็รับตัวนั้นแหน่ตัวนี้แหน่พร้อมเด้
ยุง ยุงบ่คือแมงมี่นี่ฮะ
แมงอันนี้เด้แมงขี้นาก <laughs> แมงขี้นากมันตอม
เออเพราะว่าเราก็ยากเวียกยากงานเนาะ
<coughs> โดย
บ่ได้คอยเบิ่งว่าแล้วก็ท่าเบิ่งนี่ก็โอ้เป็นชั่วโมงพู้นแหละ
แม่นถ้าเกิดเรามานั่งตอบนั่งเว้าเราก็สิบ่มีเวลาฮอดสิเฮ็ดเวียกพู้นละ
แม่น แม่นแหละ
<coughs> อันนี้เราก็แล่นนำเวียกแหน่
เพราะว่ายากเวียกหลายช่วงนี้น่ะเนาะคันบ่แล่นนำบัดย้านน้ำบกปะพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น แม่นคือกันอันนี้ก็โดดน้ำดำเลยเด้ทางลุ่มพู้นน่ะโดดดำไปได้สองมื้อเลย
ดูด ดูดเอาแล้ว
แม่นแต่ว่านี่กับมื้อนี้ดูดน้ำแล้ว
จั่งพอ จั่งพอน้ำในคลองยังบกๆเนาะย่างมาเมื่อกี้นี้บกแล้วอะ
แม่น <laughs> เริ่มห่วยก็มันสิขาดวังแล้วบัดนี้เพราะว่าฝนตกตั้งแต่ตะกี้พู้นแหละแต่น้ำออกแกงคือเราเว้าหั้นแหละ
แม่นเทื่อเดียวเนาะ
แม่นแล้วก็บ่ได้ตกเลยเด้
ในนาก็เริ่มบกคือกัน
อืมเราบัดดำสองคนบัดคอยมื้อละไร่มื้อละใดไปซี้หั้นนะมันบ่ทันน้ำ
มี และทางหนุ่มไทยหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนเนาะเป็นห่วง
โดย
อยากให้บอกน้องพรแหน่ว่าจะพาใจร้อนเนาะลองคบ
โอ้
ลองคบไปดนๆลมให้
โดย
รู้จักคักแน่ว่าซั่นเนาะย้านถืกคนขี้เหล้าเมายาว่าซั่นอ้าว
โดย อันนี้ก็คุยเอาไปเอามาบัดยังฮอดสิบ่มีฮอดเวลาสิให้เพิ่นซ้ำนะ
นี่ แม่น
เวลาคือว่าแหละลูกเต้าเราก็หลายคนเนาะเราให้เวลาลูกกับเวียกงานเราก็ยังบ่พอหั้นนะ
แม่นแล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูก
โดยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกค่ำมาก็ลูกก็ให้แซวๆได้อยากกินข้าวอยากกินข้าวเพื่อเราขึ้นจากแม่หน้างานหน้าเวียกหั้นนะ
แม่นบ่มีเวลาอีหลีเนาะซา ซาบ่นะนี่ก็ขึ้นมานี่ก็สิแล้วนี่ว่าสิพักผ่อนเนาะตอนเที่ยงก็
ก็ได้ย่างมาหาซะก่อน
แม่นก็ได้ก็ได้ย่างมาหาเนาะก็
โดย
ญ้อนว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็มิ่นมาอยากให้มาบอกเนาะหรือว่ามาถามข่าวถามคราวหั้นแหละ
โดย โดย
อยากให้เตือนน้องไว้ว่าอย่าพาใจร้อนว่าหยังเนาะคบหากันดูใจกันไปก่อนว่าหยังหั้นนะหลายๆคนนั่นแหละ
แม่น โดย ก็คุยคุยไปเรื่อยๆนั่นแหละก็ยังบ่ทันได้ตัดสินใจดอกว่าไผเป็นไผหั้นนะ
แม่น แม่นแหละ
โดยก็เราก็คือว่าแหละประสบการณ์มาแล้วเนาะก็บ่อยากให้มันซ้ำรอยคือเว้าหั้นแหละ
แม่นเป็นปีสองปีพู้นแหละเนาะดูใจกันไป
โดยเป็นปีสองปีลูกใหญ่พุ่นนะบ่แล้วก็ได้
แต่คนที่ว่าแนวใดเนาะที่ว่าจะได้มีสิทธิ์คุ้มครองนี่ก็คือผู้เดียวเท่านั้นแหละเนาะ
จั่งใดบัด แม่น
อันนี้ก็ได้
เอาไปเอามาโลดอันเอฟ
ก็ถือ
ซี ก็ห่างหายไปหมดโลดอยู่ผู้เดียวคือเก่าหั้นแหละกับลูกหั้นแหละ
แม่น
ไปทนบ่ได้แล้วก็คือว่าแหละบางคนก็รับเราได้แหน่บ่รับได้แหน่คือว่าแหละ
ก็ถือ แม่น
บางคนเพิ่นก็เข้าใจ
อันนี้ก็สิ
บางคนก็บ่เข้าใจว่าเออเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ดอกเป็นหยังคือสิบ่มีเวลาบ่ซี้หั้นนะ
แม่น
ก็แม่นอยู่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่าคนอื่นเพิ่นน่ะมีเวลาพักผ่อนก็ญ้อนเพิ่นหลายคนเนาะ
มัน แม่นอันนี้คน
แต่นี่เราสองคนหั้นนะแม่น
คนบ่หลายแม่น แม่นแท้อันนี้
เทิงสิลกกาแหน่เทิงดำนาลกก็ค่อนข้างค่อนข้างสิยากนะเพราะว่า
เข้าใจเนาะขนาดคือเรานี่ก็สองคนคือกันนี่ก็เข้าใจดี
เราหว่านถุงเนาะ โดยแม่น
เข้าใจ
เอาไปมาบ่น่าก็มีลูกน้อยคือกันเนาะ
โอ้ แม่นแฮ่งยาก
แฮ่งยากอีกลูกให้ก็แล่นนำลูกอีกโอ๊ยยากคือเว้าหั้นแหละ
โอ้ย ยากยากยาก
หมู่ว่าเคยเฮ็ดนาอยู่นะก็มีต้องมีแหละเวลาพักเพิ่นว่าซั้นนะ
หนึ่งมาก็แล่นนำน้ำนำฟ้านำฝนนี่แหละมันบ่คือเก่า
แม่น แม่น มามื้อใดก็ส่ำเก่ามามื้อใดก็ส่ำนี้ว่าอ้าดำแต่เหิงคือบ่แล้วจักเทื่อเนาะสาวพรว่าซั้น
แม่น เฮ็ดทันก็ทันเฮ็ดบ่ทันก็ยาก
แม่นเราก็อยากแล้วไวอยู่หั้นแหละแต่ว่าด้วยเวลาของเราก็น้อยเนาะคนก็น้อยซี้หั้นนะ
แม่น
จักสิอันใดเป็นอันใดจับหั้นวิดนี้จับนี่วิดหั้นคือเว้าหั้นแหละ
กินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้กินต้มมาม่ากับข้าวเลยมื้อนี้
อ๋อ
อันนั้นน้องเขยเพิ่นต้มมาม่าจักสิกินหยังบ่ได้ไปหาหยังได้เดี๋ยวนี้นะค่าเฮ็ดเวียกนะ
โดย โอ้ แม่น
บัดแล่นไปหาหน่อไม้ด้ามมื้อก็ได้
คือกันนี่ก็บ่มีแนวกินแกงแต่หน่อไม้เนาะสิเป็นด้วงนะ
กินหน่อไม้ กินหน่อไม้กินมาม่ากับอันปลากระป๋องเพิ่นมามอบให้ตะกี้แหละยอมกินไปนำนั่นแหละ
เออ ยังอยู่
เราก็ยังอยู่
ก็กินซับกันไปเนาะกินแต่แนวเดียวก็บ่อยาก
แม่น โดย วานนี้ก็ไปหาหน่อไม้ตอนเช้า กินไปซั่นแหละพออยู่ได้พอว่าอยู่รอดเนาะว่าอะไรก็ได้
กล้วยเอาโทรศัพท์มาดู
ลืมนะ
โอ้ย
<laughs> ย่างขึ้นไปลืมนะ
ผู้อ้ายไปทางใดก็
อ้ายไปเลี้ยงงัวคือเก่านะอ้ายนะตื่นมาแล้วก็ไป
อ่างัว งัวไปไว้อยู่พุ่น
แม่นไว้นำกันกับงัวลุงเดชเด้กับอ้ายนำงัวอ้ายแหละ
เลี้ยงงัวได้เลยเนาะสะออนเด้
เลี้ยงงัวได้
เกิดน้ำหลังชมไม้ดอก
เกิดนำหลังบ่
แม่น
มาจักปี
สิบเอ็ดสิบสองนะ
อ๋ออันนี้เก้าปีเก้าปีปีน่ะสิได้เดือนอันนี้ก็เดือนแปดบ่เดือนแปดบ่เกิดหรือว่าจั่งใด
แต่ แต่ใหญ่ได้เพิ่นน่ะเพิ่นสูงเนาะเพิ่นยาว
แม่น
ใหญ่ไวกะจักควม
สูงยาวก็จั่งซั้นแหละมันเป็นขี้โรคอ่อนๆอะเลาะอะและได้น่ะใหญ่ก็โตใหญ่ซื่อหั้น
เด้ อืม
มันเป็นมันกินยาเด้เมื่อวานนี่ก็อาบน้ำบ่ทันแล้วก็มึนขึ้นเมื่อวานนี่ก็ได้
โอ้ดุเนาะจังได๋ผู้นี้อีกนี่เบิ่งนี่สิดุอยู่สิดุเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่
<laughs> ใช่อยากผู้นี้อยากเว้าเก่งได้อยากอันขี้แวะแหน่ได้นี่นะ
เออ แม่น เก่งอยากเว้าเก่งคุยเก่ง
เว้าเก่งเห็นผู้ใดผู้ใหญ่บ่ได้ย้านจับบ่าโลดเพิ่นน่ะเด้
มีพ่อลุงอยากโทรมาหาแม่โตสิขออนุญาตให้เพิ่นเด้อ
โดยซั่นแหละ
ยินบ่
มาบ่
มาบ่ว่าซั่นมาดำนาบ่สิ
มาไปอยู่ทางไหนไว้ไปอยู่ทางนั้นนะ
<laughs>
ไปอยู่ทางนี้
<laughs> เอาพี่มาสบายดีบ่นะพี่ไว้
ที่ได้นี่เนี่ย
อืมไปอยู่ทางนั้นได้แจ้งนั่นนี่
ปากคือแดงแท้กินน้ำ
กินน้ำแดงบ่บ่กล้วย
น้ำแดงบ่เวียงมาให้บ้านนี่บ่
ยินบ่ดบ่าวถามนะ
กินน้ำเด้
กินน้ำแดงบ่
มีพ่อลุงอยากมาขออนุญาตหับแม่ตัวนี้สิให้เพิ่นคุยนำอยู่บ่
อืมลูก
โอ้
เวลาหากดถามอันอันคุยกับ เอฟ ซี ก็คุยกับไผแม่คุยกับไผแหน่ถามได้
เออ หลายคนคุยเนาะ
อืม คุยกับเพิ่นนี่แหละ
พี่ยาเด็กเนี่ย
ฮะ
หึ
พี่ยาเด็ก
อืมคืองามแท้งามได้ของเพิ่นลูกอยากได้
ยาวบ่ งามหั้นแหละอยากได้ได้เนาะ
อ๋อ
บ่อู้สิใช่
นี่ได้พี่ยาเด็ก
อ่าอยาก อยากได้ขาเออยาวนี่บ่
เออขาตั้งน่ะลูก ยาวหั้นได้บ่
อยากได้ขาตั้งกล้องว่าซั่นเนาะ
ไม่ ถ้าอยาก
น่ะเพิ่นเห็น
บะ
ได้ตัวสีเนี่ย
เอออยากได้ตัวสีอันนี้
อืมหลานน้อยอยากได้ขาขาตั้งกล้องว่าซั่น
เออ
สิมาให้แม่เจ้าเฮ็ดคลิปบ่ดำนาบ่
เฮ็ดคลิปไอ้กล้วยบ่เฮ็ดคลิปไอ้กล้วยขี้ไห้นะ
อืม
อืมเฮ็ด
อือ
เฮ็ดที่จ้า
เออเฮ็ดคลิปแม่นี่
เบิ่งเด้อจะเด้อสิโทรให้นี่เด้อ
โดยจ้ะ
โทรศัพท์เพิ่นนี่ก็เนาะก็แบตนี่โอ้
แบตก็
ลงลงฮอดครึ่ง
ชาร์จตั้งแต่แต่ก็บ่ได้ชาร์จเลยแหละตัวนั้นน่ะ
แบตมันอยากเสียญ้อนว่าเรา
พี่จับหน่อยเฮาน่ะ
มันอันนี้เนาะเราปะแบตมัน
อู้พี่จับหน่อย
เบิด
แม่น
เฮา
เบิดเกินกำหนดแล้ว
แม่แม่
แม่นลางเทื่อเราบ่มีเวลามาชาร์จเด้ฮะ
แม่ พี่จับหน่อยเฮาเบ็ดเบ็ดเขายายบุ
เออแบตเขาหลายจังได๋เฮ้ย
ก็คุมื้อนี้ก็มีผู้โทรมาโอ้มาลมอยู่บ่พร
แม่ แม่
ก็มีผู้โทรมาอยู่บางเทื่อเราเปิดเราก็เปิดเน็ตปะไว้นะอีกเครื่องหนึ่งนะ
โอ้
เปิดเน็ตปะไว้ลางเทื่อเราบ่ได้รับเนาะลางเทื่อเรา
แม่นไปเวียก
คาขี้ตมอิหยังอยู่หั้นนะลางเทื่อลงเวียกเราปะไว้อยู่เถียงซี้แหละ
แม่ แม่จ๋าพี่จับ หน่อย
มือเปื้อนมือเปอะ
แม่นมือเปื้อนมือเปื้อเราก็บ่ได้รับจั่งซี้หั้นนะ
แม่
แม่นแหละ
กับเราว่างขึ้นมาจากนาแล้วเราก็ลางเทื่อก็กดตอบเพิ่นแหน่
อืมจักไผเป็นไผเนาะ
แม่แม่
จักไผเป็นไผ
แม่
หลายคนทักมาลางเทื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพร้อมหลายคนนะบ่แม่นแต่ว่า
แม่ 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 แม่
ลุงป้าอาอาวพร้อมหั้นแหละ
ก็หลายคนฮักแพงที่ฮักแพงแหละเนาะ
แม่น แม่นหลายคนที่ฮักแพงเราโดยลูกโดย
แม่ แม่แม่
บางคนก็โทรมาโอ้มาลมนำคือว่าแต่ก็จำบ่ค่อยได้หลายคนเนาะว่าแล้วก็ได้
แม่น คนไทยแหละคนไทยอะ
คนไทยเนี่ย
แม่
คน
เขามาคนไทยเลย
พี่น้องทางฝั่งไทยนั่นแหละ
เออเข้ามาฝั่งไทยเพิ่น
เพิ่นก็
เนี่ยคนไทยนะ
อันนั้นอยู่ว่า ลืมนะบ่ทางหนุ่มพี่จัง หนุ่มสากลแหน่หนุ่มอุดรหนุ่ม
คนไทยเนี่ย คนไทยเนี่ย
แม่นก็หลายคนอยู่
หนุ่มหนุ่มนครพนมผู้หนึ่งเนาะ
ไทยเนี่ย คนไทย
โดย
ทางอ้ายเพิ่น
คนไทย
จัก
เพิ่นทักมาอยู่เฟซเก่าหั้นล่ะ
เขาเป็นคนไทย
โอ้หนุ่มนครพนมบ่
ก็เห็นเพิ่นทักหลายคนหลายๆคนเราก็
จำบ่ได้ว่าเป็นไผ
บ่ได้นุ่มนุ่มหนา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 นุ่มนุ่ม
แม่นจำผู้จำได้แหน่บ่จำได้แหน่บะ เราก็
ได้ยินบ่กล้วย
ได้ยิน
เพิ่นสิเอาไปนี่บัตรงานธาตุพนมนี่ไปบ่
ไป
นี่ลูก
ไปเที่ยว
<laughs> ไปเจ้าเพิ่นเอาไปไสไปโลดบ่ลูก
หนุ่มนครพนมว่าซั่น
ไป
ไปโลดบ่
โอ้ย
ไม่ใช่นะ
เป็นห่วงนะเพิ่นก็ได้
อ้าวไปไสล่ะ
ก็เพิ่นสิคบผู้ใดก็เบิ่งใจกันไปก่อนโดนๆแหน่เพิ่น
บ่ไป
ช่วงนี้ยังแบบเรายังบ่ทันได้คบแบบว่าจริงจังดอกแบบว่าเพิ่น
ว่าเนาะ
เอาคือเจ้านี่เด้อ
ทักทายเรามาเราก็
แม่น
ตอบเพิ่นไปซี้หั้นนะเพราะว่าเราก็ให้
เอารุ่นนี้บ่
อืมอายุนี่
เวลาเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาให้เพิ่นหั้นนะ
โดย
คันสิมาตั้งอกตั้งใจแบบว่ามา
โอ้ยอยู
ใส่ใจเพิ่นบัดทั้งลูกทั้งเต้าเราบัด
่
ขาดความอบอุ่นแบบหนึ่งอะนะเนาะ <laughs> เราก็ต้อง
แม่น คันเราเรา
เอา
ใส่เพิ่น
สิไปปะลูกปะหยังก็คือเว้าหั้นแหละ
เจ้าคือเป็นแบบนี้เด้อ
ไปทางใดก็ยากนะเดี๋ยวนี้ค่ะ
เอาคือเป็นแบบนี้เป็นแบบ
แม่น
นี่แหละยังน้อยกว่าหมู่นี่
นี้
กับหลานสาวหั้นแหละ
อยากได้ขาตั้งกล้องว่าซั่นเนาะโอ้
<laughs> เมื่อวานนี้เพิ่นเห็นของอันนั้นเด้ของบ่าวเวียงกับอันบ่าวจันดีนี่กะ
แบบนี้แหละติ
ของอ้ายคือยาวแท้คักแท้ของอ้ายยาวแท้ว่าซั่น
อืม เบิ่งก็สิเอาออกให้เบิ่งอีกนี่
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ่านอ้ายน่ะเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งดู
หนุ่มนครพนม
เป็นเจ้าของคนได้ลูก
หนุ่มสกลนคร หนุ่มอุดรเนาะหลายๆเลย
แม่น
อีกคนหนึ่งกับพี่อยู่ทางแหลมฉบัง ขอโทษขออภัย
ต่างประเทศแหน่ต่างอิหยังอยู่ไสหลายอย่างภาคใต้ภาคอิหยังแหน่ก็มีซี้หั้นนะ
แม่
เรารับแหน่แล้วก็บ่ได้คุยแหน่ก็บางทีบ่มีเวลาให้ก็ขอโทษขออภัยเพิ่นนำแหน่แหละเนาะ
แม่นแล้วเพราะว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยากอีหลีเดะ
โดยหน้าเวียกนี่นะยากอีหลี
ยาก
ถ้าผู้เพิ่นมีหลายคนเพิ่นก็สิบ่ยากดอกเฮ็ดนาก็แต่เองเราน้อยคนคือเว้าหั้นแหละ
แม่น
สิไปไสก็ยากหั้นนะ
อันนี้เป็นแบบนี้นี่
ไส
เพิ่นอยากได้อั่นขาตั้งนะ
ตัวนี้อะไร
โอ้
พี่น้อยก็ได้ตั้งได้บ่
ลูกสาวพรก็อยากได้ขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากได้รูปรูปไว้ไว้อยู่ค่ะ
เอาไว้ด้วย มันน้อยก็เอาไว้เลย
อืมเอาไว้นะ
อืม
เอาไว้เถอะ
เอาไว้ในนี่แหละตั้งดินนี่แหละ
มันเป็นดินเด้อเนี่ย
อืมมันดี เพราะว่านี่เพิ่นเห็นอันของบ่เวียงกับอันนั้นก็ คักแท้ของเพิ่นนะ
อืม
คักแท้อันนี้ตั้งไว้นี่บ่อันนี้แล้วมานั่งเว้ามานั่งรูปของเพิ่น
ของเจ้าคัก ง่ายกว่าของเจ้านะ
<laughs> คนเว้าเป็น
ง่ายบ่
รูปของอ้ายลูก
ยาว
ตัวนี้จะน้อยจะตั้งได้ดิ
อืม
เออ
ตั้งได้ นี่เฮาเพิ่น
คือทางสาวพรเพิ่นนี่ก็ได้ตั้งเฟซใหม่แน่เนาะ
จะเก็บได้เหรอ จะเก็บได้เหรอ
แม่นอันนี้นะเพจอันนี้นะบ่าวพามีเป็นคนตั้งให้เราเป็นคนซื้อมาเด้
อืม
โอ้
เอาไปลิ้น
อยู่ทางแม่เพิ่นน่ะแหม
อืม
<laughs> เอาพิมพ์มาพิมพ์มาหาแม่
เพิ่นก็มีโทรศัพท์สองเครื่องเนาะ
โดย
คือเครื่องเก่านี่ก็อยู่ในหลานใช้อันนี้เป็นเครื่องใหม่
โดย
ก็บางคนก็ขอเป็นเพื่อนก็เพิ่นก็บ่ทันรับก็มีเนาะเพราะว่าบ่ได้ค่อยมีเวลาเบิ่งว่าซั้น
โดย โดยบ่ค่อยมีเวลาคือเว้าหั้นแหละโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็ผู้เราเป็นเพื่อนเด้เราบ่ค่อยมีเวลาเล่นคือเว้าหั้นแหละสิมาตอบตกอันเครื่องเก่าเพราะว่า
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากทักมาเครื่องเก่าได้ส่วนหลายเพราะว่าเรารับ
แม่นแต่ก่อนเนาะ
รับ รับแต่ก่อนเด้ตัวนี้มันอันใหม่บางคนก็ทันได้รู้จักเนาะเฟซใหม่เรานะ
แม่น บางทีก็จับเครื่องนี้บัดบ่ได้เบิ่งเครื่องนั้นก็อันนี้ก็ก็เลยบ่ได้รับเนาะ
แม่น <laughs>
บ่แม่นว่ารังเกียจว่าบ่อยากรับนะ
โดยบ่แม่นแนวนั้นเด้
แม่นเพราะว่าบ่ได้เบิ่ง
โดยเพราะเราก็ฟ้าวซี้แหละ ขึ้นมา
แม่น
มีเวลาพักก็เป็นเวลากินข้าวกับเวลานอนนั่นแหละ
หนึ่งมาก็ลูกหลานเอาไปหลิ้นเด้เนาะเอาไปหลิ้นไปนั่นแล้วก็เลย
<laughs> ลูกหลานลูกนี่แหละบักขี้ดื้อนี่แหละนี่
แล้วไป
เนาะมีแต่ดำไร่ดำนาแหละแต่ละมื้อก็บ่ได้ไปไสเนาะ
แม่น
ก็เฮ็ดเวียกนำหน้าเวียกนี่แหละตื่นมาก็ลงเวียกแต่เช้าๆคือเว้าหั้นแหละข้างข้าวไว้ให้ลูกให้เต้าเบิ่งแล้วก็เราก็ลงบางมื้อเราบ่ได้สวยหั้นหน้าส่ำนะบ่นะเอ้ย
แม่น อ่าตัวปานนั้นแม่นบ่ <laughs> อ่าอ่าถือว่าลมกันพอสมควรแล้วเนาะพร นี่ก็มาฮอดนี่ก็สิได้ขอตัวกลับแล้วพรเลย
เลย
โดยสบายดี
สบายดี
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องอาจั่งใดก็ทางบ่าวนะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะอันนี้ก็ทางบ่าวนะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะที่จำบ่ได้ที่เอ่ยบ่เบิดพี่น้องเนาะที่ว่าทางหลายๆหนุ่มเนาะบ่ว่าหนุ่มไทยหนุ่มลาวทั่วประเทศทั่วโลกนี่แหละเนาะพี่น้องจั่งใดก็ทางบ่าวนะนี่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอีกเทื่อนึงเนาะมาฮอดนี้แล้วก็ทางบ่าวนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวนะก็สิได้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องไว้พ้อกันในคลิปหน้าก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี